ตอนนี้ก็มีโยมมาจากสปป.ลาว ซึ่งเคยมาแล้วที่วัดพระอาจารย์ครั้งหนึ่ง
วันที่ 7
ตอนนี้ก็มาครั้งสอง มาครั้งแรกเหมา
ลูกมัน
พวกอันนี้บอกว่าจะเอาไปแจกหมู่คณะแจกเพื่อนแจกญาติพี่น้องแจก คนร่วมงาน ทีนี้เอาไปแล้วปัง ก็คือพูดง่ายๆก็คือกำลังใจนะเอาไปแล้วธุรกิจเฮงธุรกิจปัง ก็เลยมาเอาโอ้โหเยอะเลยรวมๆก็หลายชิ้นอยู่ไม่รู้เป็นอะไรอะไรเนี่ยขนาดของพระอาจารย์เองพระอาจารย์ก็ว่ามีแต่รูปภาพรูปประคำแล้วก็ กระเป๋ามงคลแล้วมีอะไรถือเป็นปึกมาเลยเนี่ย
อันนี้คือวันเดือนปีเกิดและก็ชื่อของแต่ละคน
โอ้โหฝากมาแต่ไหนนี่
ฝากมาแต่ USA มาไห
มาแต่อเมริกาพวกนะ
ว้ปู่พญานาค
ตู มันต้องขึ้นมาหลายคนเนอะ
หลายคน
จักคนเนี่ย
น่าจะ100 กว่าคน
น้อย
ค่ะ
ตัว อันนี้ทำร้านอะไรด้วยเนี่ยฮะ
ร้านขายเครื่องเก่า
ร้านขายของเก่า
เก่า
วัตถุโบราณ
แม่นแล้ว
อยู่แถวไหนอ่ะ
สาขาหนึ่งอยู่ตลาดเช้าชั้น2สาขา2แมันอยู่สีหอมต้นหน้ากับต้นหน้าซินจุ่มสีสมุทรแถวสังขมัวเด้อ
นะ เอาให้ลูกค้าเยอะๆถ้าลูกค้าเยอะจะบ่นว่าเหนื่อย
เจ้าขอบใจนะ จ้า
สาธุมากครับ
ลูกค้ามาใจค่ามา คือเอาบูชาให้ได้ไข่ฮานเนาะฮานแถวแคมของ แล้ววันนี้ลูกค้าเขาบูชาวันที่7ไปวันที่8ลูกค้าก็มาจ่ายเงิน
ก็คือแบบว่าปาฏิหาริย์
แม่นปาฏิหาริย์
เขาจ่ายเท่าไหร่
แต่ว่าเขาจ่ายไป300,000แล้วยัง200,000
บาทหรือดอลลาร์นี่
บาท
บาท
แม่น
โอ้โห
แล้วทีนี้ก็ปังสุดยอดเลยอันนี้ก็เลยบนยอมขายให้ไปั
ป งสุดยอดเลย
จะเอามาบูชาเอามาสูตรอีกแล้วก็เอากลับไปอีก
โอ้สาธุเฮงๆรวยๆเนอะ
อันนี้ก็เมื่อนั้นอาจารย์ก็สวมให้ใส่ดิก็ใส่แบบ
เอาสาธุ
ปังหลาย
ให้ผัวรักผัวหลง
ปังหลาย ขอบใจขอให้ได้เงินหลายๆเด้อ
สาธุขอให้เงินหลายๆสาธุ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา
โอ้เสียงเพราะเสียงเพราะนะโมดูสิ นะโม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้ก็มีทางคณะของ ทางโรงเรียนบ้านนาลายก็ มา ที่วัดทีนี้ก็เลยบอกว่าอาจารย์ ทางโรงเรียนกำลัง เรียกว่าอะไร ร่วมแข่งสวดมนต์เก่ง อันนี้น่าสนับสนุนถ้าร่วมแข่งสูบบุหรี่กัญชานี่พระอาจารย์ไม่สนับสนุนแต่อันนี้ ร่วม สวดมนต์หรือว่าปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนี่พระอาจารย์สู้เต็มที่ ช่วยเหลือทีนี้ก็เลยขอมอบปัจจัยส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้น้องๆให้ได้ชนะนะ เป็นทุน เป็นทุน เดินทางไปวันไหนอะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้โอ้บ่ชนะค่อยบ่ยอม ให้สำเร็จนะ ตอนนี้เข้าจังหวัดแล้วเดี๋ยวนี้ไประดับประเทศ
ระดับประเทศเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้คือระดับจังหวัด แล้วก็ค่อยไประดับโลกเนาะขอโทษถ้าดังแล้วอย่าลืมกันดิ อ้าว
วันนี้พี่มาอะไรเอ่ย
มาแก้บน
มาแก้บนแก้บนด้วยเรื่องอะไร
ขายที่
ขายที่ได้เคยประกาศขายมาก่อนหน้านี้ไหม
3 ปี
3 ปีไม่มีใครซื้อเลย มาบนนี้นี่กี่วัน
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ได้ขาย บนกับองค์ไหน
ปู่องค์ดำนี่แหละ
ปู่องค์ดำนี่บ่ ศักดิ์สิทธิ์ดีมาปู่องค์ดำนี่เนาะ ได้เสื้อบ่
เสื้อ
เสื้อเนาะ
เดี๋ยวมาบนมาอีกแปลงหนึ่ง
มาบนใหม่อีกแปลงหนึ่งไม่บ่ไม่กับ14 มื้อแล้วเนาะ
ไว้บ่ไว้กับ14 มื้อ
รอมาพันกว่าวัน มันจะได้ขาย14 มื้อย้อนไผ ย้อนปู่องค์ดำ โชคคัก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 ใหญ่คัก เสื้อเราไข่กับเสื้อเพื่อน เอาอีกแปลงนึงให้ได้ขายได้ใหญ่เด้อเอาโอเค
เอาสมมติว่าได้7 มื้อได้ขายนี่เจ้าเสื้อบ่
เสื้อ
ไปบ่ให้เสื้อ บ่ให้เสื้อแต่ได้ขายเป็นพ่อ
โอ้สา